เอวมาเอวมา แม่มือคีย์บอร์ดขยี้น่าดูเลย
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมรักรักเธอแล้วนะตัวเราว่าทำไงดี ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเดียวสวยแล้วเนี่ยทำไงดี รักเธอ ยังไงเพื่อนยังหาว่าเพื่อว่าทำอย่างไรในมาใจมีแต่ ลูกไม่หล่อมีสิทธิ์ไม่กล้า
มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ
แต่อาจารย์นะเธอเป็นแฟ
อยากจะรับเธอเป็นแฟน
น ไม่รวยไม่เป็นแม่ครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ทุกตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเอาเน็ตไอดอลลบไปเธอสวยสะดุดในปากทัพพี
ในปาก
เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนนะโดนใจอย่างเดียวเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพล
ก็พร้อมจะยอมพลี
ี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามสองคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปะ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 ลูกไม่รอมีสิทธิ์แม่ครับ
มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ
แต่อยากจะนับเธอเป็นแฟ
และอยากจะรับเธอเป็นแฟน
น พ่อแม่รวยไม่เป็นแม่ครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอเอาพี่สุกว่าไง
เอาพี่ลาว เธอเป็นเหมือนดาวโอ้พี่ก็ดาวดาวจงกับดาวไทย แต่ดวงใจรับรองไม่ฟางรับปากหนักหน้าดาวยินดี อ้าวสวัสดีพี่อ้ำพัทลุงด้วยนะครับ
อาโตยอาโตยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะรับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
ลูกไม่หลอกไม่เป็นแม่ครับ
มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ
แต่อยากจะนะเธอเป็นแฟน
และอยากจะรับเธอเป็นแฟน
พ่อไม่รวยไม่เป็นแม่ครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ลูกไม่หลอกไม่เป็นแม่ครับ
มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับ
แต่อยากจะนะเธอเป็นแฟน
อยากจะรับเธอเป็นแฟน
พ่อไม่รวยไม่เป็นแม่ครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ
ครับผมแล้วก็ผ่านไปขอบคุณด้วยแล้วกันขอบคุณวัยรุ่นนะฮะขอบคุณวัยรุ่นขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมนะเต้นกันน่ารักมากเลยโอ้โหนะครับผมนะก็ถือว่า ในรอบโลกสมัยรอบนี้คือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้ทยอยกันลงก่อนเลยแล้วกัน ค่อยๆลงนะครับผมนะ เดี๋ยวร่วมสนุกด้วยกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวให้นางรำเราได้นั่งพักก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาในรอบหน้าเรา จะอัดแบบสามช่ายาวๆกันเลยนะครับผมนะในรอบหน้านะครับผมนะสนุกกันได้ทุกท่านเลยชื่นชอบผลงานเพลงอะไรในจังหวะอะไรนะครับผมนะแนะนำนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ด้านซ้ายคุณพี่ด้านขวาคุณพี่ด้านหน้านะครับผมนะหรือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับผมนะแนะนำขึ้นมาเลย ยังไงจ๊ะ ชาชาชา ครับผมนะขอชาชาชามาเดี๋ยวจัดสามชาให้นะครับผมนะ สามชากับชาชาชานะคล้ายๆกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านี่เรามาแบบย้อนยุคสามชาสักหนึ่งรอบเลยแล้วกันนะครับผมนะร่วมสนุกกันได้ทุกท่านเลย แหมเจ้าของวงเดินบ่อยจังนะแหมมองโชว์ความงามน่าดูนะ โอ้โหขนาดม้ายังดีดเลยคิดดู
กูร้อนกู
<laughs> อ๋อร้อนใช่ไหมเลยปลดเลย ร่วมสนุกกันได้ทุกท่านนะครับผมนะยังไม่ต้องรีบกลับนะครับผมนะครับคืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับกับพวกเราอยู่กับพวกเราอีกยาวๆเลยแล้วกันนะครับกับ First Entertainment เลยแล้วกันพร้อมน้องเราสาวสวยกับเพชรลีลาเลยครับผมมีงานค้างคาใดนะครับผมนะ รับใช้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะมีงานค้างคาใดก็เรียกใช้กันได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชนะครับผมนะหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่
ทุกงาน
ครับผมทุกงานนะครับผมนะราคานี่คือเป็นกันเองครับ
อย่าเมียหลวงแต่งเมียน้อย
เดี๋ยวเขาวิ่งหนีกันไม่ถูกหรอก
แล้วมึงจะตีให้กูตกใจทำไมเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้มือกลองคนนี้เราโหดนะ อ่ะเพื่อการให้เสียเวลาเดี๋ยวขาย้อนยุคจะกลับก่อนอีกนะฮะเดี๋ยวตาเล็กกลับก่อนยุ่งเลยไม่มีคนลำเลยคราวนี้ เขินแหมเห็นนางลำไม่ได้เขินหน้าแดงเลยดูดิ แหมขำขำปิดปากด้วย เดี๋ยวจอบรอบนี้นะฮะจัดสามชาติแบบยาวๆเลยแล้วกันกับผลงานเพลงไก่นาตาควางเลยแล้วกันนะฮะของพ่อสุรพลสมบัติเจริญแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมนะสนุกกันได้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะมือกลองพร้อมแล้วไปกันเลย ชาเฮ้
ทุยวิ่งลุยทองมา ฉันคนละบาหน้าตาเหมือนเดิมแต่งตัวก็เธอนักหน้าดูหน้าตาก็มีแต่คนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา ที่รถเก่งน้องแพงฟ้าแรง
โอ้เย่โอ้เย่
จนทนังแล่นังขายยา อยากจะเดินทางห่างแห่ทุกเธอจะมาเดินธรรมดาเริ่มนั่งตะลุก ตัวเธอเป็นเลยจะเป็นคนโง่ไปคนโง่แล้วลืมลูก วันไหนข้าลืมกิ ยาน้ำตาเจ้าพุ่งอีสาวลูกทุ่งเลยยิ่งเกินไป จะเดินไปดังเพราะจังของเธอ ถึงเป็นดอกเบอร์ก็ไม่สนใจ พอสิ้นความสาวก้าวลงมอนก็คงไปเป็นไม่ได้ก็เลยต้องไปเป็นไก่ตาฟาง โอ้ย
ยังไง
กูค่อยจะลืมเนื้ออยู่เลยเว้ย คงก็กลัวตัวเธอเด่นเลยเห็นฉันเป็นคนโง่เป็นคนที่ขอแล้วลืมลูกทุ่ง วันนั้นข้าลืมกินยาน้ำตาเจ้าพุ่งอีสานลูกทุ่งเลยยิ่งเกินไป จะเดินไปดังเพราะจังของเธอ ถึงเป็นดอกเบอร์ก็ไม่สนใจ พอสิ้นความสาวก้าวลงมันก็คงไปเป็นไม่ได้ก็เลยต้องไปเป็นไก่ตาฟาง
ยาวไปกับสามชาติเลยแล้วกันกับพวกงานเพลงเก่าๆเลยแล้วกันนะฮะคอมเมนต์ไล่ควายเลย ใช่เฮ้
สาวชาวนาอยู่กับไฟ เมืองไทยเราจึงมุ่งไปเข้าบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พออาบน้ำไฟสามลานแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาสุขสบายขึ้นค่ำเดือนไงเราขี่ลำควายลองส่ง ตั้งแต่จังของหอมงจะเท่งมงลำวงแสนเพลิดเพลินใจ ละแม้ใครชามันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนลายควายแต่ใจควายมันไม่อาทร เจอคำงอนของว่าคนนะว่าโง่เป็นไปฉันไม่นึกอายข้ามคอน จนฉันยังใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ฟ้า
เสีย ในช่วงนี้อยู่แบบสามชาติกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม เสีย
เราชาวนาอยู่กับไม้พอหมดงานไทยเราจุงฟูไฟเข้าบ้าน พออาบน้ำไฟสามปลานแล้วเสร็จจากงานเบิกบานร้องเพลงลำบง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนไงเราขี่ลำควายลองส่ง ทั้งกี่ทั้งกองทองมงจะเทมงลำวงแสนเพลิดเพลินใจ ละแม้ใครชามันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนลายควายแต่ใจควายมันไม่อาทร เจอคำงอนของว่าคนนะว่าโง่เป็นไปฉันไม่นึกอายข้ามคอน จนทั้งยังใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ฟ้า
สนุกกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมในจังหวัดสามชาติเลยแล้วกัน